คันไปวัดง่ายก็หากินโดนตัวเขา
แม่ จ๊ะเอ๋
ทอดไว้
โอ้ จ๊ะเอ๋ ว่าหาน่ะ มีแต่จ๊ะเอ๋เฮ้ย
เผาปลานิลเด้อ
เผาปลานิลซีพีเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เผาปลา
<laughs> แม่จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
<laughs> จ๊ะเอ๋ สไตล์ยายเก่า
ต้มผักขี้เหล็กเพิ่นก็
โอ้ แม่ ตัวละจักโล
เผาปลาเด้อจ้าเด้อ ตัวละโล 7 ขีด 8 ขีดพุ้นละเผาปลากินเที่ยง
ยกขึ้นกันนะแม่ ยกขึ้นโชว์กล้องเบิ่งกันนะแม่
มาเอาไปแกง
พี่โชว์ตัวใหญ่
เออ
เพิ่นต้มผักขี้เหล็กปั้นปั้น
นี่แหละพี่น้อง ปลาที่อุ๋งอิ๋งเลี้ยงแหละพี่น้อง ใส่ตัวนี้โลเท่าไหร่แม่ โลครึ่งบ่แม่
โล 7 ขีด
โอ้
โอ้ย ไม่กินเลยจ้ะ
เขาบอกเผาสองตัวใหญ่กว่าเผาหลายเด้
นี่เด็กสองตัวตัวกูเผาอยู่
เออ ผู้นั้นออกความคิดอย่างเดียว แล้วผู้นั่งเอเตอยู่ <laughs> ออกความคิดอย่างเดียว มักเต้นบุญข้าวสาก เออ ยกขึ้นกันนะแม่ อุ้มเบิ่งกันนะเบิ่งนี่ เออ ปลาเผาเกลือเด้อพี่น้อง ปลานิลที่เลี้ยงเลยพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเลี้ยง มาตรฐานเนาะแม่เนาะ เผาเด้อพี่น้อง กำลังจะไปเผา
นางสิเผากินกับตำบักหุ่งกลางเว็นเด้อ เฮ็ดเมี่ยงปลาเด้อ พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
นี่เมี่ยงปลานิลเนาะแม่
เมี่ยงปลานิลเด้อ
เผาเบิ่งนี่ เผาแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ เผาแบบ <laughs> นี่ครับ
กินว่าน้ำกันเบิดอะ
โอ้ย สุดยอดอลังการพี่น้อง
ซื้อผักมาให้เขากินครับ เอาเงินไปซื้อผัก ซื้อข้าวปุ้น
นี่มาชอบผู้นี่พูดไปนอนอุ้มไป
มาบ้านยายเด้อพี่น้อง นี่ยายอายุ 90 เพิ่นยังแข็งแรงอยู่ มีใหญ่ เออ เว้ย ตอนเหงางอก โทรศัพท์ไอโฟนเด้อพี่น้อง ในตะกร้ามันธรรมดาเด้อ เฒ่า 90 แต่เบิ่งโทรศัพท์ไอโฟน
ในตาหมากว่า
ในตาหมากเด้อ โอ้ย เว้าผิด แม่ยกขึ้นเบิ่งกันเด้อ เอ้า ตัวนี้เบิ่งเลยครับ ปลาเลี้ยงเลยครับ ในบ่อเบิ่งเลย ไอ้ทุกอย่างให้ งัวควายเต็มตาราง เขาบ่มีเหล้าเต็มล้นอ่างสาง <laughs> คุณแม่เพิ่นยกกัน เฮียนก็หลังห่างๆแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่อึดอยากอึดกินนะครับ บริเวณบ้านเบิ่งในหลังห่างๆ แต่ว่าบ่อึดอยากอึดกินพี่น้อง ซ้ำจะกินนี่เนาะ นางนุก ในไฮ่ในนา บักถั่ว บักแตง บักกล้วย บักอ้อย ก็บ่อึดบ่อยากนี่ครับ ถั่วดิน พี่น้องเอ้ย ปลูกเอง บ่ได้ซื้อหรอกครับ โฆษณา <laughs> นี่น้องสาวเพิ่นปลูก บักกล้วยสุกก็บ่อึดเนาะนางนุก
บ่อึดบักกล้วย
บักกล้วยบ่อึด บักกล้วย บักหุ่งอยู่นำไฮ่นำนาเฮา นี่บริเวณเฮียนครับ มีแต่เฮียนหลังห่างๆ <laughs> ผู้ใดอยากเป็นไพร่เป็นเขยก็มาโลด มาอยู่เฮียนฮ้างเนาะนางนุก มาอยู่เฮียนฮ้าง มาเอาเฮียนฮ้าง
จักมาบนน้ำ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดี